เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยทำไมมาเร็วจัง
เร็วอะไรอ่ะ นัดกี่โมงคะ
เออ
สองโมงเนาะ
ก็สองไหมล่ะสองอะไร
ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่
บ่ายสองเว้ยกูก็มาตรงนะเนี่ย
ตรงว่า
แม่งดิเออ
ตรง
เอ้ามึงไม่ได้นัดบ่ายสองเหรอสองโม
สองโมง
ง มึงก็นั่งด้วยนะ เออนั่งได้
จะมาวาดรูป
อุ๊ย กูยืมดินสอหน่อยสิขอบใจ อืม กูขอทิชชู่หน่อย ขอบใจ ก็ได้
มึง
โอ๊ย
ทำ
ฮะ
ทำคณิตยัง
ทำแล้วเนี่ยเสร็จพอดีเลย
ลอกหน่อยพอดีเลย
เออมึงมึง มึงถ่ายรูปกันเลยนะ ถ่ายรูปกันเลย
รูปเนาะ
ถ่าย
พอดีเลยว่ะเออก็แบบ
โอเค
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วแล้วเจอกันนะ
เจอกัน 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 ใจกูใจกูอืมใจหาเลย
มึงใครเหรอขอลอกหน่อยสิ
ฮะ เออ เอาไปเลยมึง
โอเค thank you มาก
โอเค เพื่อนกูรักกูจังเลยวะ มึง ว่ากูสวยปะ
สวยมึงสวยมากเลย
จริงปะกูก็ว่างั้น
เออ สวย
มึง สวยปะ
สวยสวยจริงๆใครไหมมองหมด
สวยสวยวัวตายควายล้มเลยมึง เออจริงปะ
เป็นที่สะดุดตาเว้ยเอาจริง สวยแหละเออ
สวย โอ้ยดีอ่ะ สีเรดดีมากเลยอ่ะ
สวย
ชอบ มึงซื้อที่ไหนเนี่ย
ไอจีเว้ย
โอเคเดี๋ยวกูไปตำ
ไปตามเออ
สวย
สวย
สวย ค่ะ จากเหตุการณ์สมมุติที่เราได้นำเสนอไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่า พฤติกรรมต่างๆ ที่เพื่อนได้ทำกับเราไม่ว่าจะเป็นขอลอกการบ้าน ยืมของหรือว่าชมโดยที่แบบมันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้นะคะ นั่นคือการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่งค่ะ ว่าเพื่อนน่ะมีความจริงใจกับเรามากแค่ไหน ซึ่งคนอื่นนะคะ อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากทำไมอ่ะทำไมต้องขอลอกการบ้านกันทำไมทำไมเธอต้อง ไปชมกันว่าสวยทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ แต่คุณรู้ไหมคะ คุณก็ทำกับเพื่อนอย่างนี้เหมือนกัน เพราะคุณรักเพื่อนมากนั่นเองค่ะ คุณถึงทำแบบนี้ ขอบคุณค่ะ